สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาให้ดูนะครับรีวิวนะครับนะครับว่ารีวิวเลยกันก็คือ เม็ด ไอ ซี นะครับ ตัว เป็น ไอ ซี ยู เอส บี นะครับ ที่ของ iPad Air สี่ Air ห้า iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว ปี ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ซี ดี สามสองหนึ่งเจ็ด บี หนึ่งสอง นะครับ เป็น ไอ ซี ยู เอส บี นะครับ ที่เราเจอปัญหากันเยอะ เครื่องชาร์จไม่เข้านะครับ Apple ค้างนะครับ หรือชาร์จเข้าแต่ว่าเสียบคอมไม่เจอนะครับ เราใช้ตัว test ยู เอส บี เช็คก็ได้นะครับ อันนั้นก็ผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ วิธีเช็ค ตัวนี้นะครับ เครื่องนี้ เป็นอาการ ชาร์จ เข้านะครับ แต่ว่า เชื่อมต่อคอมไม่ได้นะครับ Data ไม่ได้ ก็คือเคยเคยเคยเปลี่ยนเม็ดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่ะผมจะเอาเม็ดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ผมขอยกออกก่อน แล้วก็เก็บขา โอเคนะครับ ก็อันนี้ยกออกแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะ ทำการวางนะครับ เราวางนะครับ ก็ให้จำ mark ให้ดีนะครับ ซึ่งถ้าใครจำ mark ไม่ได้เนี่ยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ มันจะมีมุมมุมของ ไอ ซี ด้านบนอ่ะ มันจะเป็น สามเหลี่ยมนะครับ ส่วนด้านล่างมันจะเป็นแนวตรงนะครับ ให้เราสังเกตแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจำ mark ได้ก็จะดีที่สุดนะครับ mark จะอยู่ด้านบนนะ อันนี้ผมไม่ได้บอลขาใหม่นะครับ การวางนะครับ ถ้าแบบนี้อาจจะวางยากขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราบอลขาใหม่เนี่ยทำให้เราวางง่ายขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าผมนะครับจะใช้แผ่นกันความร้อนนะครับ หรือใช้แผ่นเพจที่เราไม่ได้ใช้นะครับ มาแปะเทปกันความร้อนนะครับ และสอดเข้าไปใต้เมมบอร์ดนะครับ เพื่อนะครับ ให้ตัวเมมบอร์ดลอยออกจากตัว body นะครับ จะได้ง่ายต่อ การยกและก็การวางนะครับ ไม่ให้ความร้อนนะครับ ถูกตัว body ดูดออกหายไปนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ค่าปกติหมดเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่ามัน Data ไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบชาร์จกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ test Data ด้วยนะครับ อ่ะ นี่ผมไม่ได้ใส่จอนะ เดี๋ยวเรามาดูที่กระแสตัวนี้เลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่กระแสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอเสียบ มาช่องที่หนึ่งนะครับ นี่คือเครื่องมันยังไม่เปิดนะ พอเราเสียบปุ๊บเครื่องก็จะเปิดเลยนะครับ ก็จะกิน แรงดันจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ ส่วนกระแสเนี่ยจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้เต็ม หนึ่ง แอมป์แล้วนะครับ สิบห้า โวลต์ เรียบร้อยแล้วขอเทสอีกหน้าหนึ่งนะครับ สลับหน้า นะครับ ก็จะเข้าทั้งสองหน้านะครับ เดี๋ยวรอกระแสแป๊บหนึ่งนะ นี่เครื่องเพิ่งเปิด แรงดันนะครับ และกระแสนั้นจะแปรผัน ตาม ตัวเครื่องที่เขากำหนดในการให้กระแสเข้านะครับ กระแสจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะชาร์จไม่เข้านะครับ ตรงนี้ จะขึ้นขึ้นไป คือถ้า fast charge เนี่ยจะกินอยู่ประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ กระแสจะค่อยๆขึ้นไปเป็น step นะครับ จะไม่ขึ้นทีเดียว หนึ่ง แอมป์นะ บางทีแบบเสียบชาร์จปุ๊บ เสียบครั้งแรกเนี่ย บางทีแบบกระแสอยู่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะครับ อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นไปรอสักพักหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราไปเสียบคอม อ้อ ต้องปลดล็อกหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่หน้าจอ ใช้สามยูทูแล้วกันนะครับ โอเค นะครับ เห็นไหม ก็จะเจอคอมพิวเตอร์นะครับ กดเชื่อถือนะครับ เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่ามันเชื่อมคอมได้แล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ รอ เพราะว่าตอนนี้ สาม ยู ทู กำลังติดตั้งโปรแกรมเข้ากับตัวเครื่องเราด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม เราก็จะเห็น Data ทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ ไอ ซี นะครับ ตัว ยู เอส บี สำหรับ iPad Pro iPad Air สี่ iPad Air ห้า นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ๆทั้งหมดนะครับ อาการชาร์จไม่เข้าเชื่อมต่อคอมไม่ได้นะครับ หรือ Apple ค้างนะครับ อาการนี้ ไอ ซี ตัวนี้เสียบ่อยนะครับ ที่ผมเจอนะ ควรมีติดร้านไว้ครับ